ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการอัปเดต เอ้ย เออ อัพคลิปลง YouTube นะครับ แบบเร็วขึ้นนะครับผม เราต้องมีโปรแกรมนี้นะครับ โปรแกรมนี้เลย ผมจะสอนนะครับ อย่างแรกเดี๋ยว เข้าไปที่นี้ของเรานะครับ เออ YouTube นะครับของเรา นี่ครับ เอาสักครู่ครับ อัปโหลดครับ นี่ครับ สำหรับใครที่ยังอัปโหลดไม่เป็นนะครับ ผมก็เดี๋ยวมาบอกกัน ก็แค่นี้เองครับแค่กดนี้แล้วก็เลือกคลิปที่เราจะเอาลง แต่ผมจะมาสอนแบบวิธีแบบรวดเร็วนะครับ เอาไงดี สมมติคลิปนี้นะครับ ช้าจังเบย นี่ครับ ลบหมดแล้วครับ โอเค เราก็จะมาดูโปรแกรมนี้นะครับ กดเข้าไปครับ นี่ใช้ง่ายมากครับ ก็ไปหาโหลดกันมาได้นะครับของผมมันเป็นเวอร์ชันเก่าหรือใหม่ก็ไม่รู้นะครับ แต่ผมใช้ กับอันนี้อย่างเดียวนะครับผม กดวันนี้นะครับ อันนี้เลยที่มันเป็นเหมือน อะไรสักอย่าง เอ็ม พี อี จี อ่ะ เอ็ม พี จี อ่ะ เออ อันเนี้ย เอ็ม พี จี อ่ะ กดเข้าไป แล้วก็เพิ่มแฟ้มนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่เลยนะครับ นี่เลย นี่แค่นี้ครับ กดอย่างนี้ครับ นี่ครับ แค่กดเพิ่มแฟ้มแล้วกดนี้เลย แล้วก็กดตกลงนะครับ แล้วก็คลิก คลิกไปหนึ่งครั้ง แล้วก็เริ่มครับ รอนะครับผม สมมติว่าผมทำเสร็จแล้ว มันจะไปอยู่ในไหน ทำเสร็จแล้ว ตัวเลือกนะครับ นี่ครับ ไปที่ตัวเลือกครับ เป้าหมายปลายทางครับ เลือกครับว่าถ้าเราแปลงไฟล์แล้ว เราจะเอามันไปไว้ที่ไหนนะครับ นี่นะครับ เออผมทำไปแล้วนะครับ เดิมมันก็จะไปอยู่ ในที่ที่มันควรอยู่นะครับผม ก็ เท่านี้แหละครับ ผมก็มาสอนนะครับ ผมก็ทำอย่างนี้แหละครับ เอาคลิปลง YouTube นะครับ นะครับผม แค่นี้ แค่นี้แหละครับ การเอาคลิปลง YouTube ก็มีแค่นี้ครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ